ใส่
อ่าขอสวัสดีนะคุณผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยนะอยู่ผมนะ chiwsiang นะ
เพราะว่าใส่เสื้อแดง
วันนี้วันนี้นะเราจะมาเล่นเกมรีวิวเหมือนเดิมนะซึ่ง จะมารีวิว ace ทำไมแม่งค้างทำไมแม่งค้าง
ยู เอส ในเกมนะครับ
อันนี้เป็น Battle Arena นะซึ่งแม่งค้างกดลูฟี่กันนะ อ้าวนั้นเรามาเปลี่ยนตัวมารีวิวลูฟี่แม่งเลยไหมเนี่ยไม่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 ผมพูดเล่น
ยี่สิบห้า
ace ก็คือ ace ace ก็คือ ace นะ ซึ่งเกมนี้ถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะ แต่ไม่เมื่อกี้มีการหมิ่นนิดหน่อยนะ skill หมัดนะมันก็จะเป็นหมัดต่อยธรรมดานะก็เหมือนเดิม
หนึ่งล้านหนึ่ง
ก็แค่หมัดต่อยนะฮะแล้วก็ มีอะไรก็ไม่รู้เข้ามานะกด F ถ้ามือก็เหมือนเดิมนะแต่แค่เป็นเหมือน S ห้อยหัวนะ ท่าแรกนะ เป็นเหมือนปล่อย กิ่งห้อยไปนะฮะกดถ้ามีเสียงอะไรขอโทษด้วยอันนี้ก็คือหมัดไฟนะ โอ้อยากรู้อ่ะทำไมใช้ใช้ กันได้ไหมเอ้ยใช้ไม่ได้ เนี่ยเป็นแบบหมัดเป็นหมัดที่แบบว่าเหมือนต่อยขึ้นฟ้าปุ๊บจะมีตัวอะไรเหมือนจะมีไฟขึ้นนะขึ้นมานะ สีนะเป็นเพลิงรัวๆนะฮะ ไปก่อน ซึ่งสามารถตีเป็น เอ โอ อี ได้นะเฮ้ย ตีเป็น เอ โอ อี ได้ทุกคน ซึ่งนะฮะซึ่งนะกดสามปุ๊บ การต่อยแบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะฮะ กดจี้เป็นการแปลงร่างนะแล้วก็เหมือน มือนะฮะจะเป็นไฟนะฮะขึ้นมา กด skill สี่นะฮะจะเป็นหมัดเพลิงนะฮะเหมือนเดิมนะสามก็ เหมือนเดิมนะหนึ่งนะฮะจะเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ท่านี้น่าจะต้องใช้กับอะไรนะท่านี้ต้องใช้กับน่าจะใช้กับตัวตีนะ ท่าสองนะจะเป็นบอลไฟนะฮะ ว่าวนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ อู้เกือบเกือบเกือบผิดอันผิดอันนะเมื่อกี้ขอใหม่นะฮะ ซึ่ง skill หนึ่งนะไม่รู้ทำอะไรนะได้นะ อ๋อใช่นะมันจะเหมือนตีตัวเองนะฮะ skill หนึ่งอู้ถือว่าโกงเลยฮะ skill สองนะฮะอืม บอลเพลิงสุริยะนะตูมไม่เป็นไอโดน damage นะถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้า bye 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 นะฮะ